มีฮอสักหนึ่งลำ นะครับ คุณก็จะต้องมีเงินนะครับ ที่คุณจะซื้อฮอลำนั้นมาเล่น นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณก็จะไม่มีความรู้นะครับ ในเรื่องของว่าเราต้องเลือกฮอแบบไหน ราคาเท่านี้คุ้มไหม หลายคนนะครับ หรือมือใหม่หลายๆคนเนี่ย อยากจะซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่มันดีๆ แต่อยากจะซื้อในราคาที่ต่ำๆ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ไปสนามบินโคกตูมแล้วก็ เอ่อมาที่โกโก นะครับโอ้โหก็สี่วัน ปกติแล้วเมื่อก่อนผมจะทำคลิปอะ วันละคลิปวันละคลิปวันละคลิปเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ มีงานลูกค้าเข้าเยอะมากนะครับ เข้าแบบรัวๆเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีงานลูกค้าเลยนะครับ ก็ ก็เลยไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยก็คือผมก็จะเน้นทำเป็นแบบเฮฮาสนุกสนานให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็เครียดอะเนาะเราก็อยากจะดูอะไรที่มันบันเทิง อยากดูอะไรที่มันมีความสุขนะครับ แต่ทีนี้ <coughs> ช่องของผมนะครับ ก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ วันนี้คอนเทนต์ของผมนะครับ ผมก็ จะมาทำในเรื่องของ อ่ามือใหม่ ที่อยากจะบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ ผมก็เคยพูดมาเยอะนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเล่นฮอ นะครับ พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกที่ผมต้องพูดนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับ ทักมาถามผมเยอะนะครับว่า มือใหม่ นะครับ ใช้งบเท่าไหร่ นะครับ แล้วจะต้องเลือกฮอแบบไหน เอามาเล่น นะครับ คือเป็นคำถามที่แบบยอดฮิตมากๆนะครับ คือถ้าผมบอกว่าถ้าคุณหิวขนม หรือคุณหิวข้าว คุณไม่มีตังค์ คุณก็ไม่ได้กินนะครับ คุณก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ มีฮอสักหนึ่งลำ นะครับ คุณก็จะต้องมีเงินนะครับ ที่คุณจะซื้อฮอลำนั้นมาเล่น นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณก็จะไม่มีความรู้นะครับ ในเรื่องของว่าเราต้องเลือกฮอแบบไหน ราคาเท่านี้คุ้มไหม หลายคนนะครับ หรือมือใหม่หลายๆคนเนี่ย อยากจะซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่มันดีๆ แต่อยากจะซื้อในราคาที่ต่ำๆ แต่ว่าฮอต้องดี อย่างเงี้ยคือทุกคนน่ะอยากได้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่นี่คนขายเนี่ยก็จะมุมมองก็จะอีกแบบหนึ่งก็คืออยากจะ ขายของที่มัน เอ่อ ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ที่เรา มัน มันหมดความสำคัญกับเราแล้ว เราก็อยากจะขายออกไป แล้วก็ได้ราคาที่ดี เหมือนอย่างรถยนต์นะครับ เราก็อยากจะขายออกโดยที่เราได้เงินที่เยอะกับสภาพรถแบบนี้นะครับ ส่วนคนซื้อที่ซื้อรถไปเนี่ยก็อยากจะได้รถที่สภาพดีแต่จ่ายน้อย ซึ่งมันจะสวนทางกันนะครับ กับคนซื้อกับคนขายนะครับ อันนี้มันคือเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้น น้องๆที่อยากจะเล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณจะมีเงินแล้วซื้อแล้วมันจบนะครับ คุณมีเงินซื้อมาแล้ว คุณต้องมาฝึกบินอีกนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่ต้องฝึก คุณก็ไปติดตั้งกล่อง เอช วัน หรือกล่อง จี พี เอส ซึ่งคุณก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นอีก อีกเท่าตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราประกอบลำใหม่นะครับ ประกอบลำใหม่เนี่ย อะไรไอในส่วนของกล่อง จี พี เอส นะครับ มันก็ราคา โอ้โห อีกเท่านึงของฮอเลยนะครับ คือ คือมันก็เป็นอะไรที่เหนื่อยนะ เป็นอะไรที่เหนื่อย คือหลายคนอ่ะ ยุคสมัยนี้ผมบอกเลยว่าเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ เจอเศรษฐกิจแบบนี้เข้าไปนะครับ ก็ไม่มีเงินบวกกับไม่มีเงิน แล้วก็บวกกับบินไม่เป็นอีกนะครับ คนเล่นตอนเนี้ยคือน้อยลงนะครับ คนเล่นนะผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยน้อยลงมากๆเลย คืออยากจะเล่นแต่ไม่มีเงินนะครับ นะครับ แล้วก็อยากจะบินได้ด้วยนะครับ โอ้โห เหนื่อยนะครับ เหนื่อย คือผมมา Gen Y นะครับ เป็น ผมเป็นคนรุ่น Gen Y ผมก็จะฝึกมาตั้งแต่หอ flybar บางคนนะยังไม่รู้เลยว่า flybar คืออะไรนะครับ flybar flybarless ดี เอฟ ซี บางคนยังไม่รู้เลยนะครับ คืออยากจะเล่นละนะครับ แต่ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า อ่า อ่า มือใหม่ คือไม่มีความรู้นะครับ เข้ามาอยากเล่นเฮลิคอปเตอร์ ก็ต้องศึกษานิดนึงนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกคือคุณต้องมีเงินก่อน คือช่วงนี้นะครับ บอกเลยนะว่าแต่ละคนนะครับ สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ บอกเลยนะว่า น้อยนะครับที่จะมีเงินเหลือๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบซื้อกับข้าวนะครับ เอาที่มันประทังชีวิตไปวันๆก่อนนะครับ สิ่งที่มันจำเป็นในชีวิตนะครับ เราต้องซื้อข้าวกินก่อนนะครับ ได้เงินเดือนมาเนี่ยไหนจะผ่อนรถ ไหนจะผ่อนบ้านนะครับ ไหนจะผ่อนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย โอ๊ย ไม่เล่นดีกว่า เพราะว่าเงินไม่มีนะครับ เอาตรงๆเลยนะ อันนี้ผมเอาเรื่องจริงมาพูดนะครับ นะครับ บางคนก็ พอซื้อพอเก็บตังค์กว่าจะซื้อมันมาได้นะครับ ซื้อมาก็โดนหลอกอีกนะครับ เจอมิจฉาชีพเข้าไปนู่นนี่นั่น ถ่ายรูปมาอย่างหนึ่งพอเรารับของมาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไม่มีความรู้ด้วยก็บวกตรงนั้นอีกก็นี่ก็ตายเลยนะครับ พอได้ฮอมาก็ไปหาถามคนนั้นคนนี้ นะครับ อันนี้เพื่อนๆที่เขาไม่มีผลประโยชน์อะไรกับคุณเขาก็โอ้เรื่องของคุณผมไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือตอนผมเวลาบอกคุณน่ะคุณก็ไม่ฟังผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับอ่ะบางทีก็คิดเขาคิดก็คิดว่าเขาจะมาหลอกจะก็คิดว่าเขาจะมาเอาผลประโยชน์จากเราอะไรเงี้ยก็คิดกันเป็นต่างๆนานานะครับ ก็ พอคิดเยอะปวดหัวปุ๊บอ่ะเราเห็นคนนี้เขาพูดจาดีพูดจาเพราะนะครับ คือ ตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมก็ก็ผ่านมาหมดนะครับ ตอนที่ผมเป็นมือใหม่ อันนี้ผมมาพูดบอกต่อกันให้ให้ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ พอโดนเขาหลอกมาปุ๊บ อ่ะซื้อมาอย่างนี้บินไม่ได้อีกจะต้องมาอัพนู่นนี่นั่นโอ้เหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ฮอสักลำหนึ่ง ผมบอกเลยนะว่า อ่าอันดับแรกเลยนะครับ ถามตัวเองก่อนนะครับว่าเราอยากเล่นจริงไหม ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราแค่อยากจะบินเพลินๆหลังเลิกงานแค่นั้นพอ ผมบอกเลยนะว่าอย่าเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์แบบเนี้ย มันเป็น hobby นะครับ มันเป็นกิจกรรมยามว่าง แต่เราจะต้องมาฝึกฝนมันเป็นกีฬา ก็ไม่ต่างกับโดรนนะครับ โดรนก็จะมีการบินอีกแบบอีกแบบหนึ่งก็คือบินลอดช่องลอดนู่นนี่นั่น แล้วก็ตีลังกาหงายท้องโดยที่เราใส่แว่นบิน อันนั้นก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ โดยไม่มี จี พี เอส แต่ถ้าเป็นอากาศยานไร้คนขับที่มี จี พี เอส เนี่ยเขาก็จะถือว่า เป็น เอ่อเป็นอะไรที่จะต้อง แล้วต้องมีกล้องด้วยนะครับ มีกล้องมี จี พี เอส อย่างเงี้ย คือเขาก็จะต้องให้เราไปลงทะเบียน นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฮอเราติด จี พี เอส เนี่ยเราไม่มีกล้อง อันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ ก็เล่นได้ นะครับ ก็ถือว่ามันก็ช่วยให้เราบินง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราติดกล้องด้วยมี จี พี เอส ด้วย อันนี้ก็ต้องไปไปอีกแบบหนึ่ง นะครับอ่ะอันดับแรกก็คือเราต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่า เราอยากเล่นจริงไหม ถ้าเราคิดว่าเราแค่เออ รีแลกซ์ บินหลังเลิกงานเพลินๆ เราคิดว่าเออเอาแค่นี้เราพอแล้ว อันนี้คุณอย่าเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่า พอคุณยกฮอขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ย คุณก็จะตก พอตกปุ๊บคุณเจอค่าซ่อมอ่ะเปลี่ยนเบสเปลี่ยน spindle เป็นชาร์ปแล้วคุณบวกกับที่คุณซ่อมไม่เป็นด้วยนะครับ อันเนี้ยตายเลยนะครับ คุณว่าโอ้เลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้วเงินที่คุณซื้อมาเจ็ดแปดพันหายวับไปกับตา ตอนคุณตกปุ๊บเนี่ยขายทีแทบไม่ไม่ได้ราคาเลยนะครับ เนี่ยอันดับแรกคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณอยากเล่นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราถ้าเราอยากเล่นจริง ๆ คือมุมมองมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะมองว่าเราต้องไปศึกษาดูใน YouTube ต้องไปถามคนนั้นคนนี้ นะครับ ว่าเอ้ยบินน่ะ มันจะต้องมาฝึกด้วยเหรอ อ่าคุณก็ต้องเริ่มศึกษาก่อน คุณอย่าเพิ่งซื้อนะครับ ศึกศึกษาก่อน นะครับ ว่าฮอ ที่เราจะซื้อมาเล่นเนี่ย มันคือไซส์อะไร base ยาวเท่าไหร่ แล้วไอ้แบบเนี้ยมันมีอะไรไหม แล้ว มันสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ไหม นะครับ และเล่นแล้วเนี่ย คือสบายใจในเรื่องของการ service นะครับ ในเรื่องของการเซตการตั้งค่าต่างๆ วิทยุก็ ไม่ใช้ยากจนเกินไปเนี่ยคุณจะต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ที่เราจะหามาเนี่ยมันจะแยกนะครับ วิทยุอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวลำก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณคุณจะต้องคุณจะต้องศึกษาตรงนี้ก่อน แล้วก็ต้องถามตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมา มาพูดต่อในเนื้อหาตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการ เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็เลือกใช้เลือกเล่นฮอแบบไหนถึงจะคุ้มค่าที่สุด อันนี้ผมก็มาทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางกับมือใหม่หลายๆคนนะครับ ผมสรุปเลยนะครับ อันดับแรกคุณต้องมีตังก่อน อันดับที่สองคุณถามตัวเองนะครับว่าเราอยากเล่นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้อยากเล่นอะไรมากมาย นะครับ เราพอโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ สวัสดีครับ